การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษารูปแบบออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดให้มีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษารูปแบบออนไลน์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หน่วยพัฒนาพื้นที่เป็นฐานและสถานศึกษาต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยพัฒนาที่หนึ่ง โดยมีนายสุดเขตสวยสม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยทำหน้าที่ประธานหน่วยพัฒนาที่หนึ่ง มีผู้เข้ารับการพัฒนาในเขตภาคเหนือจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาแบบผสมผสาน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีมาช่วยในการประชุมทางไกล ผ่านระบบ เทเลคอนเฟอเรนซ์ และกระบวนการพัฒนาโดยใช้ระบบผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Meeting และ ไลน์ Meeting มีวิทยากรพี่เลี้ยงประจำกลุ่มคอยดูแล เป็นต้นแบบในการพัฒนา และการทำงานร่วมกับทีมงาน ไอ ซี ที อย่างเข้มแข็ง เพื่อให้ผู้ที่ได้รับการพัฒนาเป็นผู้มีความรู้ ทักษะ เจตคติที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพที่เหมาะสม
จากการได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานองค์กรข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยสถานศึกษาที่ได้ระดมสรรพกำลังนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนในฝ่ายในกลุ่มต่างๆนะครับของ การดำเนินการในการที่จะพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษานับว่าทุกภาคส่วนนะครับในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงในภาคเหนือได้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะมาช่วยกันนะครับขับเคลื่อนงานดังกล่าวนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่เข้ารับการพัฒนาและการพัฒนาในครั้งนี้จึงดำเนินการไปด้วยความราบรื่นนะครับบรรลุวัตถุประสงค์เป็นเบื้องต้นนะครับจากการให้ความร่วมมือของทุกกลุ่มทุกฝ่ายครับ